ไปได้สิบกิโลอ่ะ
ตรงนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ซิซูค่ะซิซูซิซูวันเล
ที่นี่ ที่สู้ เกี่ยวอะไรกับโซลัง
โซลังอีกที่หนึ่งแยกแยก
อันนี้ยังไม่โซลังนี่ซิสู้
ใช่ ใช่ค่ะ
และคำว่า zipline คืออะไร
zipline คือเป็นกิจกรรม
ฮะ
เป็นกิจกรรมที่ว่าห้อยห้อยตัว
โหนเป็นลิงอ่ะ
อ๋อที่ห้อยตัวเนี่ยเหรออ๋อ zipline เนี่ยเหรอ
ห้อยไปฝั่งโน้นค่ะ
อ๋อ
already
อันนี้ก็ ไม่เอาไม่เอา no I have I have มีมีแล้วมีแล้ว
I
มีแล้วมีแล้ว
ครั้งที่แล้วเรียน
I have มีแล้ว
หายแว่น เพราะว่ารำคาญเลยเอาแว่นออกมาใส่แล้วร่วงหายไปเลย
แล้วอิซูนี้มันคืออะไรหุบเขาเหรอ ร้านนี้ก็คือเอ่ออะไรบอกสิเป็นอะไร
เป็น จุดนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเป็นคนอินเดียชอบมาเที่ยวกันในช่วงเทศกาลเนี่ยค่ะเรียกว่าซิซูวัลเล่
อืม
ค่ะ
valley ก็คือหุบเขา
ค่ะเป็นเส้นทางที่เข้าเขตละฮอถ้าไปอีกก็จะเป็นเล
อ่า
เลแล้วก็ใช่เป็นเลแล้วก็เลยไปถึงนู่นล่ะเส้นนี้ก็ไปโคคะโคลาโคลัม
อ๋อเลยลาดัก
ก็ละสายคนลาคอลัม
แต่แต่ไปอีกไกลนะคะ
คาราโคลัมนั้นมันอยู่ในเขต
ไปอีกไกล
ไอ้ปากีปากี
ใช่เข้าเข้าปากีไปแล้ว
ปากีติดไปจีน นี่เรียกว่าซิชชูนะครับ ซิซูไม่ใช่ทิชชู่นะครับท่านผู้ชม คุณมนูเรียกไปทำอะไรไม่รู้
นั้นค่ะ
อ๋อเอาคุณไปดิ
นี่ไงคะ zipline
อ่ารู้ละ
เป็นกิจกรรมรถกีฬารถ
อ่าโอเค ก็แบบที่เขาข้ามสะพานมันโกที่เขาไปปากี แล้วมันชนกลางสะพานเนี่ย เนี่ย เนี่ยเขาเล่น zipline อ้าววิ